สวัสดีครับ อีสานบ้านๆ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปหาใส่กุ้ง มากินแลงครับพี่น้อง เอาเบิ่งอุปกรณ์พี่น้อง หัวอาหารปลาดุก ตะข่ายครับ ไว้แต่มัดหัวอาหารแล้วก็ตะข่ายไว้ที่ดักกุ้ง วิธีเฮ็ดก็บ่ยากครับ หัวอาหารปลาดุก เอาน้ำก่อน ใส่ผงวิเศษ บอกบ่ได้เด้อพี่น้อง อยากรู้คอมเมนต์มาถามครับ เดี๋ยวตอบ
ในข้อความ
บอกในข้อความ ใส่น้ำพอสีเอาเจาะเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่หลายครับ เข้ากันดี เราก็มาปั้นนะครับ อย่างเงี้ยเด้อพี่น้อง เอาก้อนหินใส่น้ำนะครับ เพื่อให้มันหนักและให้อาหารเขาจมลงนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ใส่มันจะลอยขึ้น เนี่ยเอายางมัด
ใส่ก้อนหิน วิธีเอาใส่นะครับ
วิธีใส่ อันนี้มันสำเร็จอยู่แล้วครับ นี่มีที่ใส่ข้างในเลยครับเด้อ
แล้วก็เอาใส่ข้างใน แวบ
เป็นการเสร็จสิ้นครับ ครับผม เดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่ครับ ใส่เสร็จว่ามันจะได้หรือบ่ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ